ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะผู้อำนวยการสถานศึกษาลุกฮือค้านคำสั่งย้ายผู้บริหารส่อไม่เป็นธรรมค่ะ เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะที่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายจิตนาสิงโตนายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษและคณะได้ออกแถลงการไม่เห็นด้วยกับการย้ายผู้บริหารโรงเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรโดยนายจิตนาสิงโตนายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรได้ดำเนินการย้ายผู้บริหารโรงเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามอัตราว่างจากการเกษียณอายุราชการของผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน สาม อัตราและมีผู้อำนวยการโรงเรียนที่มีคุณสมบัติตามหนังสือที่สศลาททง ศูนย์สองศูนย์หกจุดสี่ ทับวแหวนเก้า ลงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการได้ยื่นคำร้องขอย้ายเป็นจำนวนมาก และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรได้ดำเนินการประชุมคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรหรืออกคศ และมีมติย้ายผู้บริหารโรงเรียนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั้นควรพิจารณาดำเนินการให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาตามข้อ เจ็ด จุดหนึ่งจุดสาม กล่าวคือ เมื่อคณะกรรมการกลั่นกรองการดำเนินการย้ายเสร็จสิ้นแล้ว ให้อกคสพิจารณาย้าย โดยให้นำความเห็นชอบของคณะกรรมการกลั่นกรอง และความเห็นของคณะกรรมการสถานศึกษามาประกอบการพิจารณาย้าย โดยคำนึงถึงความเหมาะสมและความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา และประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ ซึ่งสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษได้ประชุมสมาชิกในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ที่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย และมีมติให้แถลงการว่า สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษไม่เห็นชอบกับการย้ายผู้บริหารโรงเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เนื่องจากการย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนในครั้งนี้ ไม่คำนึงถึงความเหมาะสมและความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ตามหนังสือที่สสลาททง ศูนย์สองศูนย์หกจุดสี่ ทับวแวนเก้า ลงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง หลักเกณฑ์และวิธีการย้ายผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการข้อ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสาม ด้วยเหตุปริมาณจำนวนนักเรียนของผู้ที่ได้ย้ายเมื่อเทียบกับโรงเรียนอื่นๆ ที่เขียนย้ายด้วยกันมีจำนวนน้อยกว่าโรงเรียนอื่นๆ ที่เขียนย้ายในรอบนี้จำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คน ซึ่งโรงเรียนที่เขียนย้ายแต่กลับไม่ได้รับการพิจารณา มีจำนวนนักเรียนมากกว่า สองพัน คน ถึง สอง โรงเรียน อีกทั้งไม่คำนึงถึงความรู้และประสบการณ์ของผู้อำนวยการโรงเรียน ที่ยื่นคำร้องขอย้าย โดยมีประสบการณ์หรืออายุการบริหารงานโรงเรียนมัธยมศึกษาน้อยกว่าทุกโรงเรียน อีกทั้งไม่คำนึงถึงประโยชน์ราชการเป็นสำคัญ การย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนในครั้งนี้ มีผู้บริหารไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมาก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความแตกแยกหรือความขัดแย้งในหมู่ผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษอาจเกิดความเสียหายกับการบริหารราชการทั้งในระดับโรงเรียน และในระดับเขตพื้นที่ อาจส่งผลให้ราชการเสียหายในอนาคต ผู้บริหารสถานศึกษาขาดขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ขาดความเชื่อมั่นในการบริหารของผู้บังคับบัญชา และขาดความเชื่อมั่นในอกคส เขตพื้นที่การศึกษา ดังนั้นสมาคมผู้บริหารโรงเรียนจังหวัดศรีสะเกษขอให้มีการทบทวนมติและคำสั่งย้ายผู้บริหารโรงเรียนในครั้งนี้ เพื่อลดความขัดแย้งในองค์กร ก่อให้เกิดความยุติธรรมและเป็นที่ยอมรับของผู้บริหารโรงเรียน และเกิดประโยชน์ทางราชการเป็นสำคัญค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษร่วมบำเพ็ญกุศลศพ ห้าสิบ วัน พระราชยานโสพลวิ หรือหลวงปู่ห้วยค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่วัดประชารังสรรค์ อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลศพ ห้าสิบ วัน พระราชยานโสพลวิจรัสเขมจารี หรือหลวงปู่ห้วย อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดหลวงสุมังคลาราม พระอารามหลวง ที่มรณภาพด้วยโรคชราภาพที่โรงพยาบาลปรินซ์ศรีสะเกษ เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา พระราชยานโสพล หรือหลวงปู่จรัสเขมจารี นามเดิมของท่านชื่อจรัสศรีสุข เกิดวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ บ้านเมืองจันทร์ ตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ โยมบิดาชื่อนายมาศรีสุข โยมมารดาชื่อนางผุยศรีสุข ท่านเป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องเจ็ดคน หลวงปู่ห้วยเป็นพระเถระรูปหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษที่มีวัดปฏิบัติเคร่งครัดในพระธรรมวินัย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หลวงพ่อได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้นำพาชาวบ้านห้วยทับทันสร้างศาลาเรือนไม้ขึ้นหนึ่งหลัง ใช้เป็นที่ประดิษฐานพระประธานประจำวัด เป็นที่กระทำกิจวัตรสวดมนต์เช้าเย็นของพระภิกษุสามเณร และยังใช้เป็นที่บำเพ็ญบุญกุศลต่างๆของชาวบ้านด้วย หลวงปู่ห้วยได้ปฏิบัติศาสนกิจอบรมสั่งสอนประชาชน และพระภิกษุสามเณรในปกครองด้วยความเมตตาเป็นที่ตั้ง ท่านจึงมีสิทธิวิหาริกและอัตเตวสิกมากมาย ประกอบกับท่านวางตนเรียบง่ายสมถะ ชอบความสันโดษตามแบบสักยบุตร จึงเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของเหล่าประชาชนที่ได้พบเห็นค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษเปิดแล้วเทศกาลกินเจ บริการอาหารเจฟรี สาม มื้อต่อวัน เปิดตั้งแต่เช้าของวันที่ สาม ตุลาคม ถึงเย็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พร้อมมีพิธีเวียนธูปช่วงเย็นค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มูลนิธิสว่างจิตศรีสะเกษธรรมสถาน ตำบลโพ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ คณะกรรมการมูลนิธิได้เปิดโรงทานอาหารเจเพื่อให้บริการฟรี แก่ทุกท่านที่ประสงค์จะร่วมทำบุญบริจาคอาหารเจวัตถุดิบที่จะมาประกอบปรุงอาหารเจ รวมทั้งการเปิดให้บริการอาหารเจที่ให้ทุกท่านได้มาตักทานกันเองแบบบุฟเฟ่ต์ซึ่งอาหารก็มีหลากหลายอย่างทำสดใหม่ร้อนๆในทุกๆมื้อ โดยช่วงเช้าเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา อาหารเที่ยงเริ่ม สิบนาฬิกาสามสิบนาที และอาหารเย็นเริ่มให้บริการฟรีตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และที่สำคัญอาหารก็จะเปลี่ยนเมนูไปในทุกมื้อ เพื่อไม่ให้คนทานเบื่อ ซึ่งทุกอย่างเป็นอาหารเจร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกับคุณตาคุณยายคุณน้องได้มาช่วยงานแบบจิตอาสาในการประกอบอาหาร มาฝึกทำอาหารเจ มาฝึกทำมันโถหลากหลายไส้ และไม่มีไส้ หรือขนมอื่นๆประกอบอาหารเจ โดยวันนี้เริ่มทานเจในวันแรก มีพี่น้องประชาชนคนที่ประสงค์จะมาทานอาหารเจ ได้มาตักทานกันเป็นจำนวนมาก และเชื่อว่าเที่ยงนี้จะแห่กันจำนวนมากพ่อครัวแม่ครัวจึงได้เตรียมอาหารไว้ต้อนรับอย่างเต็มที่ เช่นทุกปีที่เป็นเทศกาลกินเจ นายเกษมจึงรุ่งเรืองกิจ รองประธานมูลนิธิสว่างจิตศรีสะเกษธรรมสถานกล่าวว่า วันนี้เปิดแล้วเทศกาลกินเจจังหวัดศรีสะเกษตนในนามของรองประธานมูลนิธิสว่างจิตศรีสะเกษธรรมสถาน อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านงดกินเนื้อสัตว์หันมาทานเจสักเก้าวัน เพื่อละเว้นการฆ่าสัตว์เพื่อสร้างกุศลของตนเอง โดยที่มูลนิธิเราเปิดให้บริการอาหารเจทั้งสามมื้อ เช้าเที่ยงและเย็นฟรี อาหารก็มีหลากหลาย ตักทานได้ตามสะดวก นับตั้งแต่วันนี้ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิเศษในช่วงเย็นเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ ห้า วันที่ แปด และวันที่ สิบ ตุลาคม เราจะได้จัดพิธีเวียนธูปภายในอาคารมูลนิธิต่อหน้าองค์เซียน เพื่อขอพรด้วย จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกินเจกัน ขณะที่คุณยายหลังแซ่จึงอายุ เก้าสิบ ปี ได้มาเป็นจิตอาสาเพื่อทำขนมหมั่นโถและขนมอื่นๆตามประเพณีจีน ในช่วงเทศกาลกินเจได้ทานกัน ด้วยฝีมือที่ทำมานาน และเป็นประจำทุกปี รับรองอร่อย อยากให้ทุกคนได้มาทานมาชิมขนมอาหารจีนแบบเจกัน ฝีมือดั้งเดิมของยายเองด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
เลิกเหล้าได้สามเดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
อืม เลิกได้เนี่ยก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่สามเดือนเองหน้าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี เออ คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามาสามเดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้องสามเดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ฮะก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่สามเดือน เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย